สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจิม เจ ดี เอฟ ช่วงนี้กระแสกบยางมาแรงจริงครับผมก็หลายๆค่ายนะที่เขาทำออกมาแข่งขันกันนะผมก็มีแต่เหยื่อดีๆอย่างนั้นนะครับผมผมก็มีโอกาสนะครับผมได้สั่งเหยื่อตัวนี้มานะครับเป็นกบยางโลกันนะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะโลกันโลกันตัวนี้นะครับผมก็ดูครับลวดลายสวยงามนะครับผมใบหลิวนะครับมีลวดลายครับ ที เอส เอฟ ก็นี่ สำหรับใครที่สนใจก็ไปลองหาทางซื้อกันมาเล่นครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันเล่นกันที่ข้างทางที่วิภาวดีนะครับผมหมายวันนี้ขับรถมาพอดีเจอเลยนี่หมายข้างทางนะเป็นแหนพอดีเลยปกติผมจะเล่นแบบใต้น้ำนะมาเจอหมายแหนพอดีแล้วพอดีเราเอาเหยื่อตัวเจ้าโลกันนี้มานะเดี๋ยวเรามาแกะใช้กันหน้างานสดๆเลยครับผมก็ไปลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวกัดไหม โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม นี่ลุ้นตัวนี้ก่อนเลย โอ้น้ำหนักดีนะฮะ กัดไม่อยู่ น่าจะตัวไม่ใหญ่น่าจะตัวไม่ใหญ่ โอ้ยโลกันไม้แรกก็กัดเลยครับโอ้โห ของเขาดีจริงๆฮะ ไม้แรกก็เอาเลยของเขาดีจริงๆกัดรอบแรกไม่อยู่นะ รอบสองกัดซ้ำอีกนะเอา เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยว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  ไม่ได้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  มันไปเกี่ยวตรงไหนเนี่ย โอ้โหอยู่ตรงนี้เอง มาทิ้งไว้ตรงนี้แหละ โอ้โห ไม้แรกก็ลำบากแล้วฮะ ผมเมื่อกี้กัดสองรอบนะแบบกัดตุ๊บตุ๊บสองรอบเลยนะ โอ้ ของเขาดีจริงๆฮะ วิไม้แรกก็เอาเลยอ่ะ ทนแรงกดดันไม่ไหวนะ อุ้ยกัดอีกแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่อีกแล้ว โอ้โหไม่อยู่อีกแล้ว กัดสองไม้ติดๆเลยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ถ้าไม่กัดเดี๋ยวค่อย เฮ้ย กัดแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ด้วยโอ้ยไปไหนละ โดนเต็มๆเลย นี่ครับ กบยางนะโลกัน กัดแล้วเบ็ดมันพลิกมันเปิดเลยนะตัวนี้ หลุดออกจาก body ไปเลยนะ โอ้โห แต่ไม่ขาดนะนี่ยังอยู่ดี นี่ยังอยู่ดี ปากยังเหนียว มาแล้วหนึ่งตัว หืม หืม อุ้ยขาด ขาดแล้วขาด ขาดแล้วขาด สายขาดสายขาด อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ย ช็อตไปเลย โอ้สายขาด โอ้โหสายขาด เสียดายเลย อยู่ไหมอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่อยู่ โอ้โหว่าแล้วต้องมีนะ พุ่งออกมากัดเลย เฮ้ย อื้อหืออยู่แล้ว นี่นะครับ เต็มปากเลย นี่นะครับ เต็มปากเลยฮะ โลกัน โอเค อยู่เลยนะ นี่ กัดแล้วเบ็ดพลิกนะ นี่เบ็ดพลิก น่าเป็นปลานิลนะ โน่นเลยฮะ เฮ้ยกัดไม่โดน กัดอยู่แล้ว กัดอยู่แล้ว แต้มที่สามโลกันเต็มปากอีกแล้ว อุ้ยไซส์ดี ครับผมก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะวันนี้กับการเอากบยางโลกันมาใช้งานนะครับผมวัดติดง่ายดีนะตัวเบ็ดก็พลิกตามที่นาหลายคนใช้ก็บอกว่าเบ็ดมันพลิกดีนะสำหรับกบยางโลกันนะถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ